กล้องเฮาโห มันอยู่มันงะด้วย
กล้องก็บ่ค่อยงามมาได้หรอก
กล้องบ่งามปานใดดอก อ่ะ คนห้ำใส่บ่ทันเก็บ
เกี่ยวแล้วแล้ว
เกี่ยวแล้วแล้ว
เก็บทางใต้ก้นเลยนี่ ฝนตกแบบย่างแห้ง วันนี้จะพาท่านผู้ชมมากล้องเข้าเนาะ หลังจากเมื่อวานนี้คนแล้วก็บ่ได้กล้องพอดีว่ามันค่ำแล้วเนาะ นี่กล้องเขาจะอยู่ด้านล่างนี้เนาะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนี่ กล้องแบบ สายฝนกระตกปล่อยป้ายเลยวันนี้เนาะ นี่ฝนกระตกอยู่ ตัวที่เกี่ยวแล้วก็ยังบ่ทันได้เก็บเนาะตัวอยู่ด้านล่างตัดไปกันเลยเนาะ อ่ะอ่ะพี่น้องกล้องกันไป ทางใต้ก้นเลยนี่ ฝนตกแบบย่างแห้ง โอ้มันนี่เสียงฝนเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกอยู่อาลาอยู่เนาะ กล้องนี้เนาะกล้อง สลับกันไปสลับกันมาเนาะไฟหูไฟโคตร
นี่พอกล้องเขา <laughs> กล้องนี่ <laughs> อันเขายังเรืออยู่ <laughs> โอ้คนกล่อง <laughs> อ่ะอีแม่นี่อีพ่อ <laughs> แล้วโห <laughs> เอากล้องเขานี่ก็อีแม่เขายังลายอยู่อ่ะดอกอ่าจ้า
ตอนนี้กล้องกลางสายฝนเนาะฝนตกเยอะตอนนี้ฝนตกย่างแห้งนั่นแหละ
<laughs>
ก็
กล้องก็พี่
กองเขาก็ไม่ได้งามอย่างหรอกพี่น้องนี่ท่านผู้ชม
<laughs>
กองเขาก็ได้นุ่มแบบกองฟาวนะแบบฝนก็ตกอยู่ตอนนี้
กล้องเขาโหมันอยู่มันหยะด้วย
กล้องก็บ่ค่อยงามมาได้หรอก
กล้องว่างามเป็นได้ดอก
เวลากล้องเนี่ยกล้องหลีกได้นะเพราะตอนนี้ฝนมันก็ตกย่างแห้งเลย
คนก็หน่อยใช้กล้องเขาก็
โอ้
มันเปียกหมดเลย
พุ่นพุ่นท้ายเบิ้งทั้งพุ่นเบิ้งทั้งฝนห้ามทั้งพุ่นยังไม่ได้เก็บ
อ่าคนห้ามใส่บ่ทันเก็บ
เกี่ยวแล้วแล้ว
เกี่ยวแล้วแล้ว
เก็บบ่ทัน
เก็บบ่ทันฝนตกก่อน
เก็บตอนนี้พี่น้อง
ห่านฝนตก
โอ้ย
ฮะ
มาเก็บตอนนี้พี่น้อง เก็บข้าวตอนนี้
อ่าโอ้หนาว
เบิ่ง
อ่าคนนี่เจ้าของกองเขา เนี่ยโอ้
อืม
อีแม่นะฮะกล้องเขาคือกันอีกอืม
เขาก็ถือว่ามากงามอยู่เนาะท่านผู้ชมนี่
อืม
นี่
ฮะฉันกล้องเขา
แต่เสียดายแต่
นะฮะ
เสียดายแต่คนห่ำเนาะ
นี่
ตายดีๆสิจะเอาท่านผู้ชมมันตาลาย
นี่
เดี๋ยวเพื่อนหลายตาหันจับกองดีๆ จับกองตัวน้อยเนาะ มือกับที่สั้นๆใกล้ๆแล้ว จับกองจำเป็นนะว่าเป็น จับกอง นี่ นี่นี่ ก็กอง ปลาที่ซ่องก็เต็มเป็นที่เหียบห้อยเนาะ แต่ยังบ่พอเนาะจะกองขึ้นแบบให้มัน ถึงกับหลังคานี่เลยเนาะ หลังคาโฮงหำเลย